สวัสดีครับการตั้ง IP address ขั้นตอนแรก กด login logout 5230 ใส่1ไป 1 2 3 4 5 ตัว แล้วก็ enter แล้วก็เลือก machine status เลือก service home เลือก tool แล้วก็นี่ตรงกลางนี้ network setup protocol setting ข้อที่ 3 เลือกเป็น TCP save ข้อที่ 4 ใช้เลข IP แก้ไขได้เลย พอเสร็จแล้วกดออก แล้วเครื่องมันจะให้รีบูตดับ Reset PC นี่ไงขั้นตอนการใส่ IP address DC 3007 ดูแลจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม